ขออีก2ใบ ขออีก2ใบค่ะ ลุ้นนุ่นไลฟ์มากกว่าหวยอีกแต่ละครั้งไปก่อนนะเดี๋ยวส่งกำลังใจใหม่จ้าขอบคุณจ้า อยู่ ที่บ้านลูกน้ำท่วมโหดูแลตัวเองนะจ๊ะลูกตาลน้ำลดหรือยัง ขอให้น้ำลดไวๆดูแลตัวเองให้ดีนะจ๊ะส่งกำลังใจให้แล้วก็ส่งความห่วงใยให้เสมอนะคะพี่น้องชาวใต้นะคะ ไม่ต้องตุ้มให้แม่เข้ามาคุยก็ดีแล้วนะคะขอให้ ทุกอย่างมันผ่านไปนะลูกตาลดูแลตัวเองนะจ๊ะ คืนนี้อุณหภูมิต่ำกว่า20ถึง100องศาแม่เตรียมมาแล้วเตรียมเสื้อหนาวเตรียมผ้าห่มมาแล้วค่ะ ดูตามดูหลายปีแล้วไม่ได้เข้าไปทักแม่สักทีที่หลังเข้ามาทักนะคะแม่สีนวลจะเป็นห่วงเสมอนะจ๊ะสู้ๆนะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เอาใจช่วยนะจ๊ะแม่ส่งกำลังใจให้นะส่งกำลังใจให้ลูกตาลส่งกำลังใจให้พ่อพี่น้องชาวใต้ทุกท่านนะคะ สวัสดีหนูนาจ้า หนาวเหมือนกันจ้ะ ขอบคุณหัวใจสีส้มจ้า อีก7 นาทีแม่ใหม่จะลงแล้วค่ะช่วยกันหน่อยขออีก2ใบสุดท้ายค่ะ วันนี้ใส่เสื้อวิบวับเลย น้ำลดมากแล้วค่ะแม่แต่ลูกไม่รู้ว่าน้ำจะมาอีกไหมขอให้ไม่มานะจ๊ะขอให้มันลดขอให้แห้งไปอย่ามาอีกเลย ดูแลคนในครอบครัวให้ดีนะจ๊ะดูแลตัวเองให้ดีด้วยจ้ะ อีก7 นาทีค่ะจะลงแล้วค่ะ ปีนี้หนักมากค่ะ
ยายไหมยายไหม ยายพี่ต่อโดนัท แต่พี่ต่อโดนัทนะ พี่ต่อโดนัท เกมอะไร เกมอะไรอะ
อีก6 นาทีค่ะ